ด่วนอังกฤษแถลงพบโควิดสายพันธุ์ไทยคุณเรื่องนี้มันเป็นมายังไงคือสาธารณสุขอังกฤษเนี่ยเขาตรวจพบเชื้อเนี่ยคุณโควิดสายพันธุ์ไทยคุณชื่อ วี ยู ไอ คุณแปลว่าอะไรเขาย่อมาจากคำว่า Variant Under Investigation แปลว่าสายพันธุ์ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนตรงนี้มันคุณไม่ต้องตกใจนะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงคือเขาพบในจากผู้ที่เดินทางเนี่ยมาจากอียิปต์คือมันน่าจะมีประวัติอยู่แล้วล่ะน่าจะมีประวัติไทยน่าจะเคยค้นพบมาอยู่แล้วล่ะสายพันธุ์เนี้ยแต่คือเขาบอกเบื้องต้นเนี่ยมันไม่มีความรุนแรงแล้วก็ไม่ดื้อยาปกติเลยคุณคือมันกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นนะผมบอกอย่างนี้ดีกว่ามันกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นเพราะฉะนั้นมันน้อยกว่าความน่ากลัวเนี่ยมันน้อยกว่าสายพันธุ์อังกฤษแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกังวลคุณกังวลสายพันธุ์อังกฤษในบ้านเราดีกว่าณตอนนี้นะคือบางคนก็เอาฮาบอกว่าแลกสัมพันธ์ทำไมตรีกันระหว่างอังกฤษกับไทยไทยส่งเชื้อไปอังกฤษส่งเชื้อมาจริงๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายแต่ผมย้ำตรงนี้ว่าเท่าที่อ่านดูเนี่ยเท่าที่อ่านดูยังไม่น่ากลัวยังไม่น่ากลัวเลยก็คือเขากลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นแค่นั้นเองครับข่าวนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจนะครับเอามาเล่าให้ฟังไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงหน้าเราดีกว่านะครับแค่นั้นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว